หนทางหมื่นลี้ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันที่2พฤษภาคม นะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ เมื่อวานก็เป็นวันที่1ถือว่า เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ก็ เป็นวันที่พักผ่อนสบายๆนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มต้นในการทำงาน เช่นเดิมทุกๆวันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็ถือว่า ตรงกับวันหวยออกด้วยนะครับ ก็ขอให้ พี่น้องโชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับ ปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ในวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ เอาละนะครับ ก็ ขออนุญาต นำมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ทุกท่านได้ดูได้ชม กัน นะครับ เป็นมีดขนาดปากกา ด้ามงาฝักงานะครับ ความยาว 5 นิ้วรวมด้ามและฝักพอดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่มีความสวยงาม สภาพมีความสมบูรณ์นะครับ งามีความแห้ง แล้วก็ถือว่าเป็นมีดที่ผ่านประสบการณ์ มานะครับ เพราะว่า ผ่านการสัมผัสมาจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะ ด้ามก็ถือว่า มีความมัน มีความวาวพิเศษมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นมีด ด้ามตัดที่ นักสะสมวัตถุมงคลก็นิยมหากันมากๆเลยนะครับ เช้าวันนี้นะครับ นี่แหละก็ได้มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ เล่มนี้ เมื่อ ทุกท่านได้สัมผัสแล้ว ก็ ถือว่า สวยแบบชนิดคัดพิเศษมาก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า มีดแต่ละเล่มที่ ผมได้มานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้สวยอย่างนี้นะครับ ผมชอบ ผมก็ถือว่าจัดมานะครับ เพราะว่าบางทีบางเล่มเมื่อ เราได้เห็นแล้วเราชอบนะครับ ถ้า ตัดสินใจช้าก็จะเสียดายนะครับ เพราะนั้นก็ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเลย นะครับ เนี่ย นะครับก็ถือว่า มีความสวยงาม นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์ เป็นนาคและเงินนะครับนี่ แม้มีความสวยงาม ลักษณะแม้อย่างนี้นะครับก็ เขาเรียกว่าเป็นแม้ทางพยุหคีรีนะครับ เนี่ย เดิมๆทุกอย่างนะครับ เนี่ยด้ามตัดนี้พบเจอได้น้อยมากๆนะครับไม่ค่อยจะเจอเลย นะครับเล่มนี้ก็ถือว่าเป็น น่าจะสั่ง ทำพิเศษนะครับทำขึ้นมาน้อย นะครับเนี่ย สวยงามมากๆเลย แม้แต่ละเส้นนะครับคลาสสิกมีความสมบูรณ์ นะครับ เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในแต่ละเล่มที่ผมได้มาแล้วก็ ถือว่าเป็น ที่สุดของที่สุดเช่นกันนะครับที่ผมได้ นิมนต์หลวงพ่อมานะครับ เนี่ย สวยงามมากๆเลยนะครับ โลหะ ก็ เป็นเหล็กดำนะครับ ออกนวลๆบ้างนะครับนี่ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็มี การตอก พระคาถาของมีดจักรนารายณ์ บางตอนนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ร่องเลือดลึก กระดูกงูสวยงามนะครับแล้วก็ ศิลปะ การตีมีดของช่างฉิมนะครับ เป็นน่องสิงของช่างฉิม นะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ความหนาของใบมีด ก็หนานะครับ นี่ถือว่าเป็นมีดไซส์เล็กๆอีกเล่มหนึ่ง ที่น่าเก็บนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า แต่ละเล่มที่ผมได้มานะครับ ก็จะนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณานะครับ ศึกษา สัมผัสธรรมชาตินะครับมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เนี่ย นะครับเพราะว่า บารมีของครูบาอาจารย์ก็ ถือว่าที่สุดของที่สุดนะครับ เมื่อเรามีความรักมีความศรัทธา แน่นอนนะครับสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างแน่นอน นะครับ ก็จะพบเจอแต่ สิ่งดีๆนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ถ้า เราบูชาแล้วมีติดไว้ที่บ้านนะครับก็ จะเป็นมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวอย่างมากเลยนะครับ เนี่ย นะครับลองพิจารณาประกอบในการตัดสินใจดูนะครับ เพราะว่าลักษณะมีดอย่างนี้นะครับราคาก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูง นะครับต้องบอกงี้เลยเพราะว่าเป็นมีดยุคกลางสากลนิยมนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับโดยเฉพาะ ช่างฉิมถือว่า เป็นช่าง ที่ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการตีมีดนะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะนั้นก็ ถือว่ามีความคลาสสิกมากๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับผมแล้วก็ด้วยแก่นแท้ ของหัวใจนะครับ ก็ จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้พิจารณาได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านนะครับ ไม่เกิน10นาทีนะครับส่วนมากผมก็ จะกระชับเวลาให้มากขึ้นนะครับ เน้นซูมปรับมุมกล้องนะครับพี่น้องก็ จะได้เห็นกันอย่างชัดเจน นะครับ นี่แหละนะครับ เล่มนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อ 2-3 วันนี้เองนะครับ เมื่อได้มาก็ไม่พลาดโอกาสนะครับก็จะนำมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชม ได้ศึกษากันทันทีนะครับ ก็ จงใช้วิจารณญาณในการชม นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่สามารถที่จะบังคับใครได้นะครับก็เหมือนที่บอก นะครับคนที่ จะมีโอกาสได้ครอบครอง วัตถุมงคลเหล่านี้ของครูบาอาจารย์นะครับก็ ถือว่าต้องเป็นบุคคลที่มีบารมี มีบุญวาสนานะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าใครอยากได้แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่อย่างแน่นอน นะครับ เราอยากได้เราก็ต้องมีความรักมีความศรัทธานะครับมีเงินอย่างเดียว อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับบางคนก็มีเงินเยอะแยะแต่ไม่ศรัทธา นะครับก็ไม่สามารถที่จะ นำไปครอบครองได้นะครับแต่บางคน ตังไม่ค่อยมีนะครับแต่มีความศรัทธาก็ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับเพื่อ มาเช่า ซึ่งวัตถุมงคลที่เขามีความรักมีความศรัทธานะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ